สโมสรเชลซีเดินทางถึงประเทศไทยแล้วนะคะพร้อมกับลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยลงฝึกซ้อมนะคะวันนี้เป็นวันแรกค่ะ เชลซีสโมสรฟุตบอลชื่อดังของอังกฤษนะคะนำทีมโดยอันเดรส วิลลาส โบอาส กุนซือคนใหม่ดิเดีย ดร็อกบา เฟอร์นันโด ตอเรส แฟรงค์ ลัมพาร์ด จอห์น เทอรี่ และนักเตะซุปเปอร์สตาร์ได้เดินทางจากประเทศมาเลเซียถึงประเทศไทยเมื่อช่วงเที่ยงวานนี้นะคะก่อนจะเดินทางด้วยรถบัสไปยังโรงแรมแชงกรีล่าซึ่งที่บริเวณด้านล่างของโรงแรมมีแฟนบอลมารอให้การต้อนรับและขอลายเซ็นจากนักเตะจำนวนมากค่ะจากนั้นในเวลา 14:30 น.นายปิติ ภิรมย์ภักดีผู้จัดการกลุ่มการตลาดบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมด้วยรอน กอเล่ CEO ของเชลซีรวมถึงอันเดรส วิลลาสนะคะ แล้วก็ดิเดีย ดร็อกบาก็ได้เดินทางเข้าไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราชท่ามกลางแฟนบอลเบียดเสียดกันเพื่อเข้ามาขอลายเซ็นของทั้งคู่ค่ะ ทางด้านของดันนิโล ตอเรซานีนะคะประธานแฟนคลับเชลซีไทยแลนด์ซึ่งเป็นชาวอิตาลีก็ได้เตรียมทำเซอร์ไพรส์ด้วยการมอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีซึ่งมีการโหวตด้วย chelseathai.com ให้กับจอห์น เทอรี่หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมในวันนี้อีกด้วยค่ะ สำหรับเชลซีนะคะเพิ่งจะลงอุ่นเครื่องนัดแรกในโปรแกรมทัวร์เอเชียด้วยการเฉือนเอาชนะมาเลเซีย 11 ไปได้ 1-0 นะคะก่อนที่จะเดินทางมาประเทศไทยโดยวันนี้จะลงฝึกซ้อมในเวลา 19 นาฬิกาค่ะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งจะเปิดให้แฟนๆนั้นซื้อบัตรเข้าชมการฝึกซ้อมด้วยจากนั้นจะลงเตะฟุตบอลนัดพิเศษโค้กซุปเปอร์คัพเชลซีเอเชียทัวร์ 2011 ไทยแลนด์นะคะจะพบกับทีมออลสตาร์ไทยลีกในวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคมในช่วงเวลา 17:45 น.ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ